สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องของเทคนิค Legato บนกีต้าร์โปร่งนะครับ เราเราจะเข้าใจกันว่า Legato เนี่ยเป็นเทคนิคที่ใช้กำลังนะครับในการเล่นนะครับซะส่วนใหญ่นะครับแต่จริงๆแล้วมันก็คือ การใช้กำลังส่วนหนึ่งนะครับไม่ได้ไม่ได้ผิดอะไร แต่ว่าเเราจะไม่ได้ไม่ค่อยได้ยินการพูดถึงเรื่องของการ ใช้วิธีการ control มือครับในการบิดตัวเพื่อให้มัน มันหลุดนะฮะอย่างเช่นเวลาที่เรากำคอกีต้าร์อย่างเงี้ยนะมันจะเกิดแรงบิดขึ้นนะครับแล้วเรา ลองบิดตัวแล้วเราลองหาจุดที่มันปล่อยสายปุ๊บมันจะมีการดีดตัวคืนลักษณะแบบนี้นะฮะ กำปุ๊บที่ไม่ต้องกำแรงมากนะฮะกำให้ให้มันพอที่นิ้วจะสามารถเคลื่อนที่ในการบิดได้เนี่ยพอกำส่วนปุ๊บเราบิดตัวนะครับนิ้วจะมีแรงบิดเกิดขึ้นอาศัยจังหวะที่มีแรงบิดเกิดขึ้นเนี่ยสะบัดตัวออกจากคอกีต้าร์ปั้งเข้าให้อย่างเงี้ยนะแต่ว่าทีเนี้ยเราจะมาฝึกในลักษณะที่เป็น single note นะครับลักษณะแบบนี้คือบิดตัว แล้วก็ปล่อย นิ้วหลุดจากสาย นะครับแล้วคนที่คิดว่าการเป็นการขยับเกี่ยวอย่างนี้ฮะจริงๆแล้วผมมองว่าการขยับเกี่ยวมันก็ทำให้มีเสียงคล้ายๆกันเช่นเดียวกันแต่ว่ามันจะใช้วิธีการขยับที่ค่อนข้างเปลืองแรงหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นการกดลงไปปุ๊บบิดตัวเนี่ยแล้วเราใช้จังหวะการบิดเนี่ยปล่อยนิ้วให้หลุดออกจาก fingerboard มันจะมีลักษณะของ sound แล้วก็การเล่นที่ไม่ค่อยเปลืองแรงเท่าไหร่ นะครับ เนี่ยพอเราเข้าใจจุดนี้แล้วเนี่ยเราก็ ค่อยๆนะครับค่อยๆฝึกช้าๆเพราะว่าในส่วนของสายบนเนี่ยนะครับมันจะต้องหาจุดที่ บิดตัวแล้วก็ ทำให้เกิด sound ที่ค่อนข้างดีก่อนนะครับเราจะรู้ว่าอ๋อการบิดตัวประมาณเนี่ยทำให้การ pull off มันเสียงดี เราจะฝึกจาก chromatic ก็ได้นะครับ คือการ legato เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยการ hammer on เนาะเนี่ย การ hammer on เนี่ยไม่จำเป็นต้องตบแรงนะครับมันจะมีจุดที่เราตบแล้วก็ได้ยินเสียงอยู่นะครับเราต้องหาให้เจอว่าแรงประมาณไหนนิ้วนิ้วประมาณไหนที่เราขยับเข้าไปบน fingerboard ปุ๊บ มันได้เสียงที่ดังโดยที่ไม่ต้องแบบโอ้พยายามที่จะตบแรงเพราะยิ่งตบแรงอ่ะมันจะยิ่ง ผมมองว่ามันไม่ได้เสียงที่ดีมากนะครับ เนี่ยมันจะมีจุดที่เราเอามือขวามาเคาะก็ได้ เนี่ย พอเราเคาะปุ๊บได้ยินเสียงเราจะสังเกตดูว่าเอ้ยวิธีการประมาณเนี้ยของมือขวาแต่ว่ากระทำโดยมือซ้าย เนี่ย แล้วก็การบิดตัว เสร็จแล้วเนี่ยถึงค่อยเอามาฝึกกับพวกลูก legato ต่างๆนะครับจะใช้เป็นลูกของกีต้าร์ไฟฟ้าก็ได้นะครับ เป็นสายเดียวกันก็ได้ เนี่ยประมาณนี้ครับก็จะได้ sound ของการ legato ที่ผมคิดว่าน่าจะโอเคแล้วก็ไม่ได้ใช้แรงเยอะมากนะครับ ประมาณนี้ครับ เพราะเทคนิคสมัยใหม่เดี๋ยวนี้มันมีการพวกเคาะเกี่ยวอะไรพวกเนี้ย เราต้องหาในจุดที่เรารู้สึกว่าอ่ามันได้ sound แล้วก็ได้วิธีการความรู้สึกที่มันดีก่อนนะครับ อย่าตะบี้ตะบันนะครับในการฝึก บางคนแบบว่าโอ้โหผมฝึกหนักมากเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าการฝึกมันเป็นการแบบตะบี้ตะบันที่จะเล่นโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของ วิธีการเรื่องของกายภาพเรื่องของน้ำหนักของนิ้วที่ดีในการเล่นอะไรพวกนี้มันก็จะไม่ค่อยได้ผลหรอกหรือว่ามันอาจจะได้ผลในในลักษณะที่มันต้องเค้นมากจนเกินไปนะครับวิธีการเหล่านั้นเนี่ยในระยะยาวแล้วผมมองว่ามันจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะครับเพราะมีหลายๆคนเนี่ย เอ่อเสียเวลาไปกับการฝึกมากเกินไป นะครับ จริงๆแล้วถ้าวิธีการมันดีเนี่ยผมมองว่า ความสมเหตุสมผลของระยะเวลาที่เสียไปกับการฝึกมันจะมันจะออกมาดีนะ เพราะบางคนก็ไม่ได้ฝึกหนักอะไรมากแต่ทำไมบางคนเขาเก่งนะเราก็จะไปพูดถึงเรื่องของพรสวรรค์บ้างอะไรบ้างนะแต่ผมมองว่า มันเป็นเรื่องของวิธีการนะครับบางคนที่เขาฝึกเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญในเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆนะจนเกิดเสียงขึ้นมาว่าเสียงที่เกิดขึ้นขึ้นมาเหมือนกันแต่ว่าความรู้สึกนะครับการเคลื่อนที่ของมืออะไรเงี้ยแตกต่างกันนะครับมันก็ทำให้การพัฒนาของกีต้าร์เนี่ยแตกต่างกันด้วยเช่นเดียวกันโอเคนะครับโฆษณานิดนึงนะครับใครที่อยากเรียนกับผมเนี่ยสามารถที่จะ add คิว อาร์ code มาคุยกันได้นะครับที่ คิว อาร์ code ตรงนี้เลยนะครับสำหรับคอร์สกีต้าร์โปร่งก็ประมาณห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับคอร์สกีต้าร์ไฟฟ้าประมาณเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองเรียนได้ตลอดชีพครับผมสวัสดีครับ